สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาที่เกมโชคลาภแห่งคเนศหรือว่าเกมในค่าย PG เกมพระพิฆเนศนะคะ ก็สามารถค้นหากันได้เลยนะคะอ่ะใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ฝากเครดิตเข้ามา 155 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบ bet น้อยนะคะ ค่อยๆปั่นกันไปแล้วกันสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆลงทุกๆวันเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการ ซื้อฟรีเกมดีไหมซื้อฟรีเกม bet 2 บาทนะคะ ก็ มา ลองเสี่ยงกันดูสักหน่อยนะคะลองเสี่ยงกันดูสักหน่อยไม่รู้จะปังหรือเปล่า เริ่มที่ bet 2 บาทก็ 150 นะคะสำหรับใครที่มีทุนน้อยก็เข้ามาก็ bet 1 บาทเริ่มที่ 75 นะคะ มาช่วยกันลุ้นนะ ตอนนี้ก็คือเหลือ 5 บาทสุดท้ายนะคะ5 บาทสุดท้ายถ้ามันรอดก็คือรอดถ้าไม่รอด ก็เดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ทุกคนติดตามไว้ก่อน มาเริ่มเลย โอ้โหเต็มเหนียวเลยนะ ตัวคูณนะคะโอ้หน้าเกมปังมากคูณ12 มา เรียบร้อยเลยนะคะ ได้มาเรียบร้อยเลย297 บาทนะคะ297 บาทอีก 6 รอบฟรี นี่คูณ18 ด้วยนะ119 บาทค่ะ อีก 5 รอบฟรีนะลุ้นกันเลย432 บาทนะคะ รับรางวัลกันไปอะถือว่าซื้อ 150 บาทปังมากนะ ขึ้นมาได้ 400 แล้วนะคะ มาขอเพิ่ม bet หน่อยละกันนะ bet 5 บาท ซื้อฟีเจอร์ไป 375 เดี๋ยวมันลุ้นต่อกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ารอบนี้ปังก็ตามกันได้ วันนี้เล่นช่วงเวลา 1 ทุ่มนะคะ ถ้าใครอยากตามตามได้เลยนะ มาเริ่มเลย โอ้โหคูณ9 เนี่ยพอย้ำซื้ออีกรอบนึงพอเพิ่ม bet หายไปเลยนะคะแทบไม่มา มีตัวคูณตรงนี้โอ้ยไม่มาเลย เนี่ยย้ำซื้ออีกรอบนึงนะคะ พอรอบสองแล้วเงียบเลยนะ คูณ18ค่ะ261 บาท อีก2รอบตอนนี้ก็คือได้ อีกนิดนึงจะได้ทุนกลับมาคืนแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีกำไรนะยังไม่มีกำไรนะอีก2รอบลุ้นกัน โอ้โหว่าวไปทีนึงนี่ไง รอบสุดท้าย10มันต้องมา ว้าวคูณ24ไปค่ะเต็มคาราเบลเลย เต็มแผงไปเลยนะคะต่ออีกโอ้โหมาได้ดอกสุดท้าย 1,461 บาทค่ะทุกคนจาก155 บาทของเรานะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 1,000 เท่าไหร่อ่ะ 1,875 ค่ะคุ้มมากๆนะคะคุ้มมากๆกับการเล่นช่วงเย็นวันนี้เราอาจจะแบบว่าไต่มาทีละนิดทีละหน่อยแต่ถามว่า100 200ของเราที่เข้ามาได้ประมาณ 1,800 ก็ถือว่าเป็นกำไรเก็บได้เลยนะคะเราไม่ต้องโลภเล่นต่อเผื่อว่ามันจะดูดคืนนะคะหรือว่าเก็บเป็นทุนไว้เล่นพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าอยากเล่นนะคะช่วงมันปล่อยก็ กอบโกยไว้ก่อนอันนี้นะเคยโลภแล้วมันไม่ได้ไงอ่ะรอบนี้พอแค่นี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่รอบหน้าเก็บ 1,800 ไว้เล่นรอบหน้าแล้วกันเนาะใครอยากเล่นที่เดียวกันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำวันนี้พอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ